เจริญพร คนใจดีมักถูกเอาเปรียบ เห็นด้วยไหมโยม คนบางคนใจดีนะ ช่วยเหลือเกื้อกูลคนอื่น มีน้ำจิตน้ำใจ เห็นว่าเออนะ คนเนี้ยน่าสงสาร ช่วยเขาไปเถอะ ให้ยืมบ้าง ให้จริงบ้าง เป็นคนขี้สงสาร คนที่ยอมให้ยอมช่วยเหลือผู้คน เป็นคนมีความเมตตากรุณาเนี่ย แต่ไม่ระวังหรือไม่ใช้สติปัญญาให้ดี มักถูกเอาเปรียบ เหมือนม้าอารี ม้าที่อยู่ในคอกนะ มันมีนิทานเนาะ ม้าอยู่ในคอกเนี่ย เห็นว่าฝนตกแล้วมีม้าตัวอื่นกำลังตากฝนอยู่ ก็เรียกเข้ามาในคอกหรือในที่พักที่ตัวเองอยู่ ไอ้ม้าที่เปียกโชกเนี่ย ก็เข้ามาแล้วก็เบียดให้ม้าที่เป็นเจ้าของคอกเนี่ย ต้องหลุดออกไปจากคอกตรงนั้น หรือไปอาศัยที่อื่น หรือต้องเดินตากฝน เรียกว่าม้าอารี การเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจเป็นสิ่งที่ดีงามเนาะ แต่ต้องพิจารณาไตร่ตรองให้ดีก่อนว่า ควรช่วยใคร แค่ไหน อย่างไร และเมื่อไหร่ บางสถานการณ์ก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามนั้นก่อน คนบางคนเขายังไม่สำนึก ในวิธีการใช้ชีวิตของเขาว่ามันไม่ถูกไม่ต้อง ก็ปล่อยให้เขารับผิดชอบชีวิตตัวเองก่อน หรือบางทีเรายังไม่พร้อม เรายังไม่สะดวกจะช่วย ถ้าช่วยแล้วเราก็แบบเหมือนเอาคอขึ้นเขียงอะ ตัวเองก็ลำบากอยู่แล้วใช่ไหม มันไม่สะดวกช่วยก็ปฏิเสธไปก่อน หรือถ้าช่วยไปแล้วเนี่ย อีกฝ่ายจะไม่ตอบแทนจะไม่ช่วยเหลือ หรือไม่สำนึก เหมือนยืมตังค์แล้วไม่คืนอย่างเงี้ย คนแบบนี้ก็ไม่ควรช่วยใช่ไหม มันก่อนมีโอกาสเจอเพื่อนเนาะ เพื่อนก็คุยถึงใครบางคนที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกัน ที่แรกเขาก็คุยกันแหละ ในภาษาเพื่อนๆ ว่าเฮ้ย เจอไอ้คนนี้บ้างหรือเปล่า ก็เลยเตือนเตือนกันว่าระวังให้ดีนะ ไอ้คนที่ชอบยืมตังค์แล้วไม่คืนนี่ไง อาตมาก็นั่งอยู่ตรงนั้นเนาะ เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกัน เพิ่งก็ถามว่าพี่โดนเปล่า จะเหลือเหรอ ก็เลยต้องรู้ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองคนเรา คนเรา คนไหนที่ชอบ หลอกลวงผู้อื่นเนี่ย ชอบไปยืมเงินคนนั้นคนนี้แล้วเบี้ยวเนี่ย มันก็จะติดนิสัย ไปยืมเพื่อน ไปขอเพื่อน ไม่สนเราอีกฝ่ายจะเดือดร้อนหรือเปล่า บางคนถึงขั้นเนี่ย เรียกร้องให้เพื่อนไปยืมที่อื่นมาอีก แม่มันน่าเลย คือเห็นว่าคนที่จะให้ยืมเนี่ยเขาไม่มีปัญญาจะให้ยืมเพราะว่าเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันเนี่ยก็ยังอุตส่าห์บอกหรือแนะให้ ฝ่ายนั้นไปยืมต่อมาให้หน่อย เออ อย่างนี้ก็มีนะ อย่างเพื่อนท่านเนี้ยนะจริงๆมีหลายคนนะ ก็มีนิสัยแบบนั้น อย่างน้อยที่เรารู้กันกันสองสามคนที่วันนั้นที่พูดถึงนะ ก็เรียกว่า โดนกันทั่วหน้า จากความไม่ซื่อสัตย์ ของใครบางคน มันก่อนได้ยินเพื่อนเขาเล่าให้ฟัง ว่ามีคนคนหนึ่งนะ ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย ได้เงินมาจากการหลอกลวงเพื่อนก็ไป เสพไปดื่มไปเที่ยว พอหมดก็หลอกต่อ เดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ก็แสวงหาดูว่าเพื่อนน่ะที่จบรุ่นเดียวกันมีใครบ้างที่อยู่จังหวัดนี้อำเภอนี้ เป็นพระก็ตามเป็นฆราวาสก็ตาม ก็ขอความ อนุเคราะห์ความช่วยเหลือจากเพื่อน คนที่ใจอ่อนก็ยอมไป เห็นว่าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน คนคนนี้เองก็มา ขอความช่วยเหลือจากอาตมาสองครั้งเลยนะ และบทจะคืนนี่อ้างนู่นอ้างนี่สุดท้ายก็ไม่ได้คืน เป็นเวลาหลายปีแล้ว จนลืมไปแล้วว่า ยืมไปเท่าไหร่ ตอนให้ก็คิดว่าเป็นเพื่อนเพื่อนกัน แม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีบุญคุณต่อเรา โดยตรงนะ แม้ว่าอาจจะไม่ได้ รักกันหรือสนิทกันมากมายสมัยที่เป็นพระเป็นเณรอยู่ด้วยกัน เรียนหนังสืออยู่ด้วยกัน แต่เพียงเพราะเห็นว่าเป็นเพื่อน ก็หารู้ไหมว่าเขาทำแบบนี้กับหลายคนจนกลายเป็นว่าเพื่อนบางคนก็ บล็อกเขาเลย เลิกคบเลย เลิกติดต่อสื่อสาร เขาเองก็ไม่กล้าสู้หน้าเพื่อนๆนะ คืออย่างมีกิจกรรมรวมตัวกันวันก่อนที่วัดหนังเนี่ย บุคคลที่กล่าวถึงเนี่ยซึ่งไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะ ไม่มีใครโผล่หน้ามาสักคน เขาคงรู้นะว่า เขามีโจทย์เยอะ มาแล้วเปิดโดนทวงต่อหน้าอย่างเงี้ยจะยุ่ง ก็เห็นใจและสงสารนะ ถ้าเพื่อนเหล่านั้นได้ยินได้ฟังก็ขออภัยด้วย ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อเขาเนาะ แต่จำได้นะ จำได้เห็นใจเขานะ เห็นใจในแง่ที่เขาลำบาก ในแง่หนึ่งก็อาจจะเพราะว่า ใช้ไม่เป็น หรือไม่เตรียมการรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในช่วงวิกฤตนี้ก็เพื่อนๆก็ลำบากอยู่เหมือนกัน และเห็นใจเขาในแง่หนึ่งว่าเขากล้าหลอกลวงเพื่อนๆ ทำให้เขาประสบบาป ไม่ใช่น้อยเลย การที่เขาหลอกลวงเพื่อนที่รักและหวังดีเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะไม่ควร ก็เตือนไปตรงนี้เลยว่า เลิกได้เลิกนะ กระทั่งญาติโยมที่เกี่ยวข้องกันก็เหมือนกันมีสารพัดรูปแบบนะบางคนเข้ามา เดือดร้อนจริงๆช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือไป บางคนเข้ามาก็ หวังจะมาหลอกลวงเราอย่างนี้เป็นต้น ก็มีสารพัด ก็ประมาณนั้น จุดสำคัญก็อยู่ที่เราแต่ละคนเนาะ ต้องหัดปฏิเสธบ้าง ใจแข็งบ้างก็ดี ไม่ใช่ใจดีร่ำไปแล้วเป็นไงฮะ เรานั่นแหละเจ็บ เราแหละเจ็บ นะ ปฏิเสธบ้าง ไม่ได้ไม่สะดวก ติดขัดอยู่ พระเจ้าถึงได้ตรัสไงว่า วิจยะทานังสุขตปสถัง พิจารณาแล้วให้ พระสุคตเจ้า สรรเสริญ คือไม่ใช่เห็นว่าโอ้ยเขามาขอแล้วเขาเดือดร้อนแล้วก็ช่วยช่วยไป คิดก่อน พิจารณาดีก่อน ถ้าจะช่วยเขาเนี่ยอย่างเช่นนะหยิบยืมอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่คืนจะรับไหวไหม อืม มีพระรูปหนึ่งที่ต่างจังหวัดเนาะ เดือดร้อน มา ขออาศัยอาตมานะตอนนั้นอาตมาอยู่ที่ต่างจังหวัด ทำโครงการบวชเณรภาคร้อนอยู่ แล้วก็บอกนะว่าพี่ครับ ส่วนตัวผมไม่ได้มีอะไรนะ แต่ผมให้ยืมในส่วนที่ผมดูแลอยู่นี่ เป็นเงินในโครงการนะ ซึ่งก็กะอยู่แล้วว่าเดี๋ยวถ้าแบบ ช้าหรือไม่ได้ให้อะไรเงี้ยเราอาจจะใช้เงินส่วนตัวไว้ใช้คืนโครงการก็ได้ ก็บอกแล้วว่าเป็นเงินของโครงการให้ยืมไปก่อน สามสี่วันคืนว่างั้น อันนี้ผ่านไปเป็นสิบปีแล้วโยม ยังไม่คืนเลย ในตอนแรกผ่านไป สักเดือนนี่แหละนะทวงไปก็ไม่ได้ความ ก็บอกไม่ให้ นะ ก็น่าสงสารนะสงสารท่านที่กล้าทำอย่างนี้นะเงินทองไม่ได้เยอะมากมาย แค่ สามพัน บาทเอง แต่ท่านแลกกับความเป็นพระของท่านนะ ก็เป็นเรื่องที่ทำให้เราเข้าใจ คนคนนั้น ว่าอ๋อคนคนนี้มีค่าแค่นี้เอง มีค่าแค่สามพันบาท เอาละชีวิตเป็นแบบนั้น นะคนบางคนหลอกลวงคนอื่นคิดว่าตัวเองฉลาดเก่งแน่ อ่ามีความสามารถ เห็นคนอื่นเป็นหมู แต่หารู้ไหมว่าตัวเองได้กำลังก่อกรรมอยู่เนาะกำลังจะก่อกรรมทำชั่ว เราไปเอาเข้ามา สามพันอย่างเงี้ย แต่ผลที่เราจะได้รับเนี่ยเราต้องสูญเสียเป็นสามหมื่นสามแสนหรือยิ่งกว่านั้น อันเนี้ยคนที่ไม่ศึกษาธรรมะ หรือไม่ได้มีศรัทธาในคุณงามความดี เขาก็จะกล้าทำเรียกว่าใจกล้าหน้าด้าน สุดท้ายเขาก็ฆ่าตัวเอง ฆ่าประโยชน์ตัวเอง ฆ่าความสุขตัวเอง ชีวิตเป็นแบบนี้แหละ อยู่ที่เรา เข้าใจเข้าถึงธรรมะแค่ไหน อยู่ที่เราปฏิบัติ และเรียนรู้ธรรมะมากแค่ไหน ยิ่งเรามีศรัทธา ปฏิบัติ เข้าใจและเข้าถึงธรรมะดีแล้วก็ยิ่ง ประพฤติปฏิบัติในทางที่ดี ได้มากยิ่งขึ้นจะมีความสุขความเจริญ เรื่อยไป เจริญพร